สวัสดียามมื้อเช้าครับ มาเก็บแมงจีซอนที่เก่านะครับ จากการใช้ดักโดยใช้ชุดนอนนาคือเก่าครับ หาอยู่หากินนะครับ แบบวิถีชีวิตอีสาน โอ้ บรรยากาศยามมื้อเช้าครับ กำลังเก็บครับนี่ ได้มา เอาขึ้นมาละประมาณนี้นะครับ ทางนี้ แมงจีซอนเนาะสดๆเลย บางคนก็ถามว่าเอาไปเฮ็ดจั่งใดกินมันนะโอ้กะทอดแล้วครับ ตามตลาดตามหยังก็เห็นกันหลายอยู่นะครับเนาะ ทอดได้ครับเด้อ สิแกงใส่ขี้เหล็กก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่ผู้มัก เสาร์นี้ครับ ทุนละก็ได้หลายอยู่ครับ สำหรับบ้านผมนะครับ แต่ละสำหรับบางหม่องนี่เขาซ้ำนี่เขานี่แป๊บเดียวครับบ่ถึง10นาทีดอก สำหรับหม่องที่มันมีได้หลายนะครับ แต่สำหรับบ้านผมก็ถือว่ามันหลายละซ้ำนี่นะครับ เพราะว่าแต่ละหม่องมันบ่คือกันนะครับ บางหม่องเขานี่ว้าย แป๊บเดียวได้10กิโล 20กิโลนะครับ แมงจีซอน แมงจีซอน พอได้กินอยู่เด้ครับนี่ ชุดนอนนานะครับ ไปอยู่นาไปอยู่ทงไฮ่ทงนาก็สามารถสิ หาได้นะครับ นี่ชุดนอนนาผม เหลืองๆกับโต๊ะชาร์จครับ ชาร์จใส่แผงโซลาร์เซลล์อยู่ทั้งผุ่นพูน ใส่2ชุดครับ ชุดหนึ่งนี่เปิดเสียงเนี่ยชุดหนึ่งนี่เปิดเสียง เสียงคือตัวนี้นะครับ นี่แล้วก็ฮอนนี่2ตัวเทิงๆนำ อันเทิงๆนี่ปล่อยให้เสียงใกล้ๆแล้วก็ทางล่างดึงให้มันลงมาแล้วก็ให้มันตกลงหม่องนี้ นะครับอีกตัวหนึ่งก็เปิดไฟครับ นี่ใส่ชุดเหลืองตัวเดียวก็ได้ครับ แต่ว่าเราต้องเปิดไฟบ่แห้งครับ แต่ว่าถ้าเปิดไฟบ่แห้งมันก็อาจสิมาบ่หลายนะครับนั่นนี่ผมก็เลยใส่2ตัวเลยนะครับ แต่เฮาสิมัก ซื้อมาก็สิมีแฟลชไดร์เห็นบ่สีน้ำเงินตัวนั้นครับ เป็นเสียงแมงจีซอน ก็พอได้กินอยู่ครับแต่ละมื้อนะครับ บางคนมันก็ถามว่าจะไปเปิดช่วง ไหนล่ะช่วง ฤดูเฮ็ดนาเด้อเพิ่นนะฤดูเฮ็ดนาช่วงนั้นเขาบ่เปิดครับเพราะว่าคันช่วงนั้นครับเปิดก็คือ ถ้าฝนตกแล้วนี่เขาสิบ่เปิดเลยครับเพราะว่าถ้าช่วงนั้นถ้าเปิดนี่คือ เวลามันมานี่ มันสิมาตกลงแล้วก็มันสิมุดในดินหายเลยนะครับ ประมาณว่าเปิดในช่วงแล้งๆฤดูแล้งนะครับ ถ้าช่วงเข้าช่วงฤดูฝนนี่สิบ่เปิดกันนะครับ แล้วก็ช่วงนั้นคือมันเป็นช่วงที่เขาขยายพันธุ์นะครับ มันสิมีแต่ต้นน้อยๆครับแต่ว่าช่วงนี้นะต้นใหญ่ครับ เป็น อิหยังที่อายุสั้นครับคล้ายๆกับพวกตั๊กแตนจังซี่แหละครับจิ้งหรีดหมู่นี้ครับถามว่ามันสิสูญพันธุ์บ่ ผมว่าคือสิยากแน่ครับ เพราะว่าเราบ่ได้เปิดซุปีนะครับเนาะ เราก็เปิดเป็นฤดูกาลนะครับ เปิดแค่ช่วงนี้ครับถัดจากนั้นก็บ่ได้เปิดแล้วนะครับ โอเคครับผมสนใจชุดแมงจีซอนนะผมสิลงไว้ล่างคลิปนะครับผมก็สั่งซื้อมาคือกันนะครับเด้อผมบ่แม่นคนขายอย่ามาทักซื้อกับผมนะครับสิส่งลิงก์ไว้ให้ถ้าอยากซื้อก็เข้าไปซื้อเอาเองครับจาก Shopee กับ Lazada มื้อนี้แหละ โอเคครับผมก็พอได้กิน ครับยามมื้อเช้าก็ประมาณนี้ล่ะ สวัสดีกันสู่ผู้สู่คนครับ สวัสดีครับ